สบายดีทุกคนดีดีตอนนี้ขาสู่สองวงประจันแนเลนี้เป็นนวัขาประดับดินอน,าานอกผ้นี้ผู้นี้ะู้นีนนี้้น,นี้ผูน้นีาผู้นี้ผ้นี้ี้น้ผ้นี้นน้ผู้นี้ผนนนน้น พุิซาบโอ้ยเตะคุด้ซายบุิซาบพุิซาบโอ้ยเตะกุดซายนมีมีอตัวนเป็นเทศกาลของวันขบระดดินของสาวพวดสาวเล่านะลมลบ กำลังแต่เียนเนาะ่างต้นไม้พี่นาะอาก,ก,กาศอาก,กาศมันเลิมีเสียงกีโลกี่หน้อหโองลมเอ้อสงสัยป็นยาแห็ง่ลยเสียงหะก็นีประมาณนี้นะ เดินเอาเด้อเด็กตุบทุกคนแต่ว่าถ้าจะไหวน้ำดินก็ได้พี่น้องลักลากกาเข่าแต่เล็บดินกับล้วสูบสีใบตำดินเลยพี่น้องเลยนี่หมากบกมีมี่สีมีหมากใหม่สัมผัสเนาะมียาที่สมากกอกยา ก็ไปไล่อันไหนที่น้องยเออพอเมย์พอไงเมย์ไงก็คือปวดตูมาหับมาเอาได้พี่น้อยเลยทีน้องๆอย่าตี้ที่น้องที่ลวงหลับไปเนาะ ห,กออกห้องออเครื่องสังกทานเครื่องกินกินยาเนาะมีเงินแน่ขายกันเนาะมีเงินไปมีเงินก็ขาย สำคัญสิอ่าแสงเทียนนะพี่น้องเด้อะเบ็กระบานแสงเทียนเพราะว่าเป็นอ่าไตเทียนดอกหนึ่งนะพี่น้องเนาะเพื่อให้คนมาหับมาเอาแต้องโกงใหม่ก็ได้เนอะเปลี่ยนคน,น thấy mà lên xì cái này nó khám con máy cái này nó วันนี้ยังไรพี่น้องเลยก็สำเร็จเนาะกลับไปราดินโอกากา็เอิอวิธีการย้ายคนกันวันนี้คำว่าวาบเปียนพี่น้องเลยนี่จะวา่าเอินเ่นมาเอามาหับมาเอา บรรยากาศกับเย็นๆพี่น้องเลยคุได้ใจบอกการกะาุชินซาบะขุนชินซาบะโอ้ยได้คุณตาซนบรรยากาศสดๆเย็น น <wheels. S 1> mm ี hmm. mm ่เสียงพี่โน้ติน่าเสียงเทียดห้องพี่น้องเบ็ดกับซิเบดพี่น้องเลยก็คลิปตัวนี้ครับตำนาณหานาทีพี่น้องเลยว่าเออพี่น้องสังเกตนะพี่น้องเนาะ เพิ่าาพงได,ด,ด้ลบดูแลพอด้วยเด้อะว่าอยู่มาถ่ายคลิปกันคืออยังไงมาพี่น้องเห็นเนาะมาหักษาเชียงเทียนให้โอ้ต่แย่เเทียนหมอดเนาะให้เพิ่นมาโอ้เชียงบอกว่าอยากสั้นๆพี่นาะเพราะอากาศมันหนาวบ่เป็นอากาศ ที่นี่ปกติก็ัไปย่าอย,ยู่แถวค่างขาดเป็นน้องนทำวัดเหมือนก็เลยมันไกลหลายก็เลยบดบี้ไปพี่น้องมายายนำข่างเฮือนนาท้าง <c oughs> เบิ่งตะเบียดตุกซาเซงเทียนเพคนคนๆๆว่าลุ่มาตอนนี้ก็ ก็สีเพิ่นมาเอาเพบนไหละลยเนาะเป็นหรอกเบื่องไม่เปิดเพิ่ดเพิ่นเปิดบุหร่ายเนาะเทียนกันแสงเทียน กะฝากๆนอพี่น้องนอกคลิปตัวนี้กัอ่าเป็นคลิปคลิปแรกที่เคยเหตุเนาะอ่าเพราะว่ามีคอนเทนต์ขึ้นอยากถ่ายถอดให้พี่น้องในเบื้องอ่าเป็น,ปนวันเขาประดับดินเนาะพี่น้องเลยเป็นว่า กาบริเลลบลูลปเพ่นด้อพี่น้องเนื้ออากาศมันอีกเย็นเย็นมีลมพัดนาวผิดปกติพี่น้องเออเนาะจะมาี่ิฮาสชิจบคลิปเพียงตอนนี้ได้พี่น้องเด้อขอบขอบใจฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องขอบใจขอบใจไล่ลลพี่น้องี